ไปต่อกันที่เรื่อง Soft Power ของประเทศไทยนะ Soft Power ของประเทศไทยมีหลายอย่างนะที่เห็นชัดๆก็อาหารการกินต่างๆ
ใช่
สตรีทฟู้ดต่างๆ ที่ขึ้นชื่อระดับโลกนะ
ค่ะ ใช่
อีกหนึ่งอย่างก็คือเรื่องมวยไทยอันนี้คุณน่าจะรู้จักด้วยนะฮะ
โอ้โห ของชอบเลยค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอดอลของดิฉันพี่บัวขาวอืม
ถูกต้อง ใครครับ อ่านะว่ากันแล้วไปดูกันหน่อยนะครับสำหรับศิลปะแม่ไม้มวยไทยเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในห้า Soft Power ด้านวัฒนธรรมของประเทศไทยและเป็นมรดกของชาติด้วยนะครับซึ่งวันนี้เองนะครับทางคุณบัวขาวนะพี่บัวขาวนะบัญชาเมฆนักชกขวัญใจชาวไทยก็ได้รับเกียรตินะและเชิญให้ไปเป็นวิทยากรวิทยากรพิเศษสอนศิลปะแม่ไม้มวยไทยให้กับเหล่าทหารที่เข้าร่วมการฝึก Cobra Gold สองพันยี่สิบสาม เผยแพร่ Soft Power ของประเทศไทยครับ พาคุณผู้ชมไปดูภาพนี้ก่อนนี่นะ สอนกันแบบนี้เลยนะครับสอนกันสดๆเลยนะครับ
โอ้โห
นี่นะ ภาพนี้นะครับเป็นภาพนะที่ทางร้อยโทสมบัติบัญชาเมฆนะครับหรือพี่บัวขาวนะครับนักมวยชาวไทยที่ได้นำศิลปะแม่ไม้มวยไทยวัฒนธรรมของไทยเรานะและถือเป็นมรดกของชาติมาสาธิตและฝึกสอนให้กับเพื่อนทหารสหรัฐนะที่กรมทหารราบที่สามสิบเอ็ดรักษาพระองค์นะครับจังหวัดลพบุรีภายใต้การฝึก Cobra Gold ร่วมการฝึกร่วมผสมทางทหารที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งกองทัพไทยและกองกำลังสหรัฐอเมริกาภาคพื้นอินโดแปซิฟิกร่วมกันเป็นเจ้าภาพจัดการฝึกในประเทศไทยเป็นประจำทุกปีและถือว่าเป็นการฝึกแลกเปลี่ยนทักษะทางทหารอย่างหนึ่งเนื่องจากว่ามวยไทยถือเป็นศิลปะป้องกันตัวชั้นยอดและเป็นอาวุธประจำกายได้เลยครับ
ใช่แล้วค่ะ คุณจะเห็นเลยจากภาพนะคะ ชาวต่างชาตินะ โอ้โห จ้องมองกันใหญ่เลยแบบตั้งใจมากนะคะ
อืม
ซึ่งทางด้านของพี่บัวขาวนะคะ หรือว่าร้อยโทสมบัติบัญชาเมฆ ก็กล่าวว่าเป็นความภาคภูมิใจอีกครั้ง ที่มวยไทยได้เป็นส่วนสำคัญของหลักสูตร เพื่อร่วมฝึกซ้อมด้านความมั่นคง ระดับพหุภาคี หรือว่า Cobra Gold สองพันยี่สิบสาม และดีใจที่ได้เป็นตัวแทนนำเสนอศิลปะมวยไทย และเป็นผู้ฝึกสอนศิลปะการต่อสู้ให้กับกองกำลังค่ะ ไปฟังเสียงพี่บัวขาวกันหน่อยค่ะ
ไปหน่อยครับ
ในส่วนของผมนะครับเป็น Ambassador ในการ เกี่ยวกับศิลปะแม่ไม้มวยไทยอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นมันมันเป็นประจำศิลปะประจำชาติไทยเราเนาะก็ผมก็คิดว่ามันช่วยได้มากนะครับ ซึ่งทุกคนที่ทหารอเมริกันเนี่ยที่มาฝึกซ้อมกับเรานะครับ ซึ่งมา แลกเปลี่ยนนะครับการฝึก นะครับกับคอมโมโกของเราเนี่ยเขาอยากจะมาศึกษาเกี่ยวกับวัฒนธรรม ซึ่งเกี่ยวกับมวยไทยศิลปะประจำชาติไทยเรามากในครั้งนี้ครับผมคิดว่าการประชาสัมพันธ์เป็น เป็นสิ่งที่ดีมากครับที่ทุกคนอยากตั้งใจที่จะมาสนใจมาเรียนกับศิลปะแม่ไม้มวยไทยเราครับ ผมทำแบบนี้มาโดยตลอดอยู่ครับว่าผมพยายามที่จะ นำเสนอเกี่ยวกับวัฒนธรรม หรือเกี่ยวกับศิลปะที่เป็นท่ายืนนะครับ ที่ผมคิดว่ามันเป็นเป็นท่าเป็นศิลปะที่เก่งแล้วก็เป็นเป็นศิลปะที่ แขนงอื่นทำในเรียนเรียนเรียนแบบได้ยากมากนะครับ ซึ่งว่า ศิลปะของเรา ได้ภูมิใจว่าเราได้เป็นผู้นำทางด้านศิลปะการต่อสู้ท่ายืนของแม่ไม้มวยไทยให้ทุกคนได้ชื่นชอบในครั้งนี้ครับ
และสำหรับการสาธิตและการฝึกสอนศิลปะแม่ไม้มวยไทยในครั้งนี้นะครับเป็นการนำเอาศาสตร์รำไหว้ครูมวยไทยนะครับการใช้หมัดเข่าศอกที่บรรจุเอาไว้ในตำรามวยไทย เก้า ขั้นนะครับที่ได้รับการรับรองจากสหพันธ์มวยไทยนานาชาติ ซึ่งปัจจุบันมวยไทยก็ได้ถูกบรรจุเป็นกีฬาสากลของโอลิมปิกสหรัฐอเมริกาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะครับจะเป็นศาสตร์วิชาที่กองทัพบกก็มุ่งหมายในการสืบสานรักษาต่อยอดมวยไทย ซึ่งถือว่าเป็นมรดกของชาติตามยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยต่อไปในอนาคตอีกด้วยครับ